สรุปหนังสือคิดแบบคนที่ถอยหลังไม่เป็น เขียนโดยออสติน คลีออน หนังสือคิดแบบคนที่ถอยหลังไม่เป็น คือผลงานของนักเขียนชื่อดังผู้ให้แรงบันดาลใจอย่างต่อเนื่อง ผู้เขียนได้รวบรวม 10 หลักการ ที่ช่วยให้คนสร้างสรรค์สามารถดำเนินชีวิตไปข้างหน้า แม้ในวันที่หมดไฟหรือรู้สึกหลงทาง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นความสำเร็จแบบใหญ่โตในทันที แต่เน้นความต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอ และการดูแลใจตัวเองในโลกที่วุ่นวาย 1. คุณไม่ต้องมีแรงบันดาลใจเพื่อเริ่มต้น แรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งที่รอให้มาเอง แต่เกิดขึ้นจากการลงมือทำก่อน เมื่อเราฝึกฝนหรือทำสิ่งใดซ้ำๆทุกวัน แรงบันดาลใจจะค่อยๆเกิดขึ้นระหว่างทาง อย่ารอให้รู้สึกพร้อมแต่จงลงมือทำ แม้จะยังไม่รู้สึกอยากทำก็ตาม 2. ทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้น ความต่อเนื่องสำคัญกว่าความหวือหวา คนที่เก่งและมีผลงานที่ยั่งยืน มักเป็นคนที่ทำสิ่งเดิมซ้ำๆ โดยเพิ่มคุณภาพทีละนิดในทุกวัน ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกในคืนเดียว แค่ตั้งใจทำให้ดีกว่าเมื่อวานก็เพียงพอ 3. ให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ความสุขความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใหญ่โตเสมอไป แต่มักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ เช่นการเดินเล่น การดูต้นไม้ การเขียนบันทึก ผู้เขียนแนะนำให้เราใช้เวลาเงียบๆกับตัวเอง และสังเกตสิ่งรอบตัว 4. อย่าหมกมุ่นกับข่าวสารมากเกินไป ในโลกยุคปัจจุบันเราถูกรายล้อมด้วยข้อมูลข่าวสารที่ไม่หยุดหย่อน หากเสพข่าวมากเกินไป จะทำให้เราเหนื่อย เครียด และไร้สมาธิ การมีวินัยในการเลือกเสพข่าว หรือการมีเวลาปลอดข่าวสารในแต่ละวัน จะช่วยให้จิตใจสงบและมีพื้นที่สร้างสรรค์ 5. สร้างพิธีกรรมประจำวัน ชีวิตที่มีระบบช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น แม้ในวันที่รู้สึกไม่มีพลัง ผู้เขียนแนะนำให้เราสร้างพิธีกรรมเล็กๆ เช่นการเขียนบันทึกตอนเช้า การชงชา การอ่านหนังสือก่อนนอน เพื่อเป็นจังหวะให้ชีวิตเดินไปอย่างมั่นคง 6. หยุดเปรียบเทียบและกลับมาอยู่กับตัวเอง ในยุคโซเชียลมีเดีย เรามักเห็นชีวิตคนอื่นที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจ จนรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า แต่ผู้เขียนเตือนว่า สิ่งที่เราเห็นมักไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง เราควรเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน มากกว่าจะเปรียบเทียบกับคนอื่นวันนี้ 7. ยอมรับความเบื่อและความซ้ำซาก ความเบื่อไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังฝึกฝน การทำซ้ำอย่างมีสตินำไปสู่ความชำนาญ งานที่ยอดเยี่ยมมักเกิดจากความพากเพียร ท่ามกลางความรู้สึกจำเจ ผู้เขียนเน้นให้เรากอดรับความเบื่อ และใช้มันเป็นพลังในการเดินหน้าต่อ 8. เก็บพื้นที่ส่วนตัวไว้สำหรับตนเอง การมีพื้นที่ส่วนตัว หรือเวลาส่วนตัวเป็นสิ่งจำเป็นในการเยียวยาและฟื้นพลัง อย่าปล่อยให้ชีวิตเต็มไปด้วยความต้องการจากผู้อื่น ผู้เขียนแนะนำให้เรามีเวลาอยู่คนเดียว โดยไม่มีจุดประสงค์ เช่นการเดินเล่น การวาดรูป หรือแม้แต่การนั่งเงียบๆ 9. มองว่างานคือการฝึกฝนตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือทำงานอะไร จงมองว่าทุกอย่างคือการฝึก ไม่มีคำว่าสำเร็จสมบูรณ์ในครั้งเดียว ทุกผลงานคือก้าวเล็กๆ ที่นำไปสู่สิ่งที่ใหญ่ขึ้น ความสำเร็จจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือการเติบโตระหว่างทาง 10. ทำต่อไปแม้ในวันที่ทุกอย่างดูไม่มีความหมาย วันที่รู้สึกเหนื่อยล้า สับสน หรือหมดไฟ คือวันที่ต้องกลับมาทำสิ่งง่ายๆ ที่คุ้นเคย กลับไปที่ปากกา แผ่นกระดาษ เครื่องมือ หรือเวทีของเรา เพราะเมื่อทำสิ่งเหล่านั้นซ้ำๆ จิตใจก็จะกลับมานิ่งและชัดเจนอีกครั้ง 11. ทำซ้ำอย่างมีเจตนาไม่ใช่ทำเพราะความเคยชิน การทำซ้ำเป็นสิ่งสำคัญ แต่การทำด้วยสติและความตั้งใจ จะเปลี่ยนงานธรรมดาให้กลายเป็นงานที่ลึกซึ้ง อย่าเพียงแค่ทำซ้ำเพราะเป็นหน้าที่ แต่จงเติมความหมายลงไปในแต่ละวัน ด้วยความตั้งใจที่จะเติบโต 12. สร้างที่ว่างให้กับการทดลอง การเดินทางสู่ความคิดสร้างสรรค์ ต้องการพื้นที่ว่างในตารางเวลา เราควรมีช่วงเวลาที่ไม่ต้องทำอะไรเพื่อให้ไอเดียใหม่ๆ ได้เกิดขึ้น การเดินเล่นโดยไม่มีจุดหมาย การจดบันทึกที่ไม่มีโครงสร้าง หรือการปล่อยตัวให้ว่างเปล่า คือจุดเริ่มต้นของความสร้างสรรค์ 13. ศิลปะของการหยุดพัก พักไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นกลยุทธ์ เมื่อเราพักอย่างตั้งใจ เราจะกลับมาด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม ผู้เขียนเตือนว่า การทำงานต่อเนื่องโดยไม่หยุดพัก จะทำให้หมดแรงและหมดใจในระยะยาว 14. กลับไปที่ทำไม ของคุณ เมื่อรู้สึกหลงทาง ให้กลับไปถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงเริ่มต้นสิ่งนี้ การกลับไปเชื่อมโยงกับจุดเริ่มต้น หรือแรงบันดาลใจดั้งเดิม จะช่วยให้เราเจอทิศทางใหม่ แม้ในช่วงเวลาที่สับสนที่สุด บทสรุป คิดแบบคนที่ถอยหลังไม่เป็น ไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนเก่งที่สุด แต่สอนให้คุณเป็นคนที่เดินหน้าต่อได้ แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณ แม้ในวันที่คุณไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังไปทางไหน เพราะความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่ในครั้งเดียว แต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ โดยไม่ยอมแพ้ หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนเพื่อนที่อยู่ข้างๆ ในวันที่คุณหลงทาง มันบอกกับคุณว่า ไม่เป็นไรทำต่อไป เพราะตราบใดที่คุณยังไม่หยุดเดิน คุณก็ยังไม่หลุดจากเส้นทางของตัวเอง หากคุณกำลังรู้สึกหมดไฟ ท้อแท้ หรือไม่แน่ใจในทางที่เดินอยู่ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณกลับมาหายใจลึกๆ และเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยใจที่มั่นคงและเรียบง่าย มันจะทำให้คุณเข้าใจว่า เส้นทางแห่งความสม่ำเสมอเล็กๆ ในทุกวันคือกุญแจของความสำเร็จที่แท้จริง